อันนี้ก็จะเป็นแบบว่ามุมโค้งอ่ะสังเกตที่เขาตกแต่งข้างบนนะคะโคมไฟหลากสี แล้วก็แบบพวกพรมเอามาแต่งอะไรเงี้ย สวยนะ mood tone อะประเด็นคือมี prop ให้ด้วยไม่ต้องพก prop มาเอง ซึ่งมัน work มาก สวัสดีค่ะทุกคนเดี๋ยวไอจะพาทุกคนไปตุรกีแบบไม่ต้องบินนะคะ ที่นี่เลย Agrabah Cafe นะคะ นี่ป้ายร้านก็จะเป็นแบบนี้พกตะเกียงก็มาได้ นี้แต่คือเข้ามาเหมือนแบบเพลงแบบข้ามภพอะใดๆดูดิ ประเด็นคือมี prop ให้ด้วยไม่ต้องพก prop มาเอง ซึ่งมัน work มาก แต่งตัวนั้นแนะนำแบบว่าอ่ะง่ายๆ คือถ้าสมมติไอไอจะดู ref ก่อนพวกแบบตุรกีหรือเขาถ่ายรูปบางคนก็จะแบบเดรสยาวสีสด หรือว่าผ้าเลื่อมซาติน prop ก็จะเป็นแบบนี้กรุงกลิ้งกรุงกลิ้ง วุบ นี่ต้องถูใดๆเดี๋ยวไอจะเลือก prop แล้วก็ไปแต่งตัวให้ดูว่า จะออกมาเป็นยังไง เราไปดูมุมถ่ายรูปแต่ละมุมเลยดีกว่า ความจริงชอบตรงกระจกแบบว่า ไม่ใช่กระจกวิเศษอะแต่ว่ามันโพสได้อยู่นึกออกไหม
บอกแล้ว นายจ้า
คู่กันพอดีเลย
นายจ้ามาจ้านายจ้า
คู่กันพอดีเลย
วันนี้ไม่ได้มาขายทัวร์จ้ามาขายพา
บัง
มาขายพา
บังใช่ไหมประเทศอะไรอะเริ่มงงแล้วต้องเรียกยังไงอะ
มาขายพาไม่ได้มาขายทัวร์
โอเค อ๋อ มุมนี้ได้ละหนึ่ง แล้วก็หรือเราจะนั่งแบบตรงนี้ก็ได้ คุณนายใดๆอะนั่งเป็นคุณนาย ก็มุมนี้ข้างในก็สวย แต่ที่รกๆเนี่ยรู้เลยนะของใคร เอาเป็นตรงนี้ละกัน อันนี้ก็จะเป็นแบบว่ามุมโค้งอ่ะสังเกตที่เขาตกแต่งข้างบนนะคะโคมไฟหลากสี แล้วก็แบบพวกพรมเอามาแต่งอะไรเงี้ย สวยนะ mood tone อะ ตะเกียงแก้วนี่อะไรอย่างงี้ได้อยู่โพสจิกๆกับตรงตะเกียงนะคะสำหรับหนูถ้า mood หนูจะแบบเชิดๆหรือว่าแบบแตะนิดนึงแล้วก็แบบเชิด นี่แล้วก็อีกอย่างที่ช่วยถ่ายรูปสวยก็คือของกินใดๆดิฉันสั่งเซตเป็นแบบชาพีชนะคะท่าแรกก็ basic โชว์โชว์ข้างนี้นิดนึง เนี่ยนิดนึงแต่ว่าอ่ะมาชากินลูกกินให้หมดพี่จะลินไหม <laughs> ตรงแก้วมันสวยเป็นแก้วแบบนอกอะไรเงี้ยแล้วก็แบบอาจจะแค่แบบถ้ากำลังจะจิบแต่ตอนเนี้ยโพสไม่ได้เพราะล้นเอ่อมา อย่างเงี้ยเหรอ
เปิดหนวดเหรอ
เหมือนมีเขาเลยอะลุงซันต้าใช้ชีวิตยังไงอะเนี่ยแล้วเดี๋ยวตัดลงแน่นอนแกง อ่ะสุลต่านโชว์
แล้วก็เทลงนี้แล้วก็ซดปี
อ๋อ อ๋อแบบนี้ อันเนี้ยเลือกมาเพราะว่าโทนสีน่าจะเป็นอ่าสวรส แล้วสีม่วงอ่ะ อ่า คิดว่าน่าจะอร่อยแต่ยังไม่ได้กินเพราะต้องถ่ายรูปก่อน ขาวแดงหรือว่าสีเข้มบางคนก็เป็นโทนสีน้ำเงินอะไรเงี้ย แล้วแต่แม่สีมันได้อยู่ เนี่ยเนี่ยยังแต่งดีมาเลยนะจ๊ะ โอเค อันนี้คือรูปในมือถือนะคะที่ไอถ่ายไว้ เดี๋ยวเราจะมาลองแต่งรูปดูแบบว่าดึง mood tone ให้เหมาะกับแบบสไตล์ตุรกีนะจ๊ะ มาเริ่มกับแสงก่อนแสงจะแบบว่าไม่จ้ามาก เราจะดึงนิดนึง ปึ๊บ ดึงลงนิดนึง แล้วก็ดึง contrast นะคะ ให้แบบว่าชัดขึ้นแบบว่าให้ภาพมันคมขึ้น ปึ๊บปึ๊บ ใช่ใช่แบบว่าอุ่นๆ แต่ว่าแบบภาพแบบ contrast แบบชัดๆ เพราะแบบพวกรายละเอียดมันเยอะนึกออกปะอุ้ยได้ยินไหม เรามาดูไฮไลท์นะคะ ถ้าเราดึงไฮไลท์เห็นไหม ผิวอาจจะแทนขึ้นเลยแบบว่ามันจะตบพวก reflect ลงอ่ะ อันเนี้ยมันเยอะใช่ปะวืบ ดึงลงนิดนึง เรามาดู shadow ปึ๊บ ภาพก็จะมืดลงนิดนึง black white นี่เหมือนแบบว่าสว่างหรือมืด ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตอนเนี้ยโทนมันจะเข้มขึ้น เดี๋ยวเราจะมา ดึงสีกันนะจ๊ะ เจ้าแบบโทนอุ่นๆจะเป็นแบบว่าส้มๆ เออ สีอันเนี้ยมันจะแบบว่าเหมือนความอิ่มหรือพวกอุณหภูมิสีว่าจะซิดหรือว่าแบบจะเข้ม จะขอดึงนิดนึงให้มันมีความแบบดูเก่านิดนึงนะคะ อันนี้เราจะเล่นสีแดง แล้วแต่ว่าชอบโทนไหนอาจจะแบบเป็นแดงแบบเลือดหมูกำๆนะไปอ่ะสีส้มยังไง คือสีส้มมันจะดึงสีผิวไปด้วยนิดนึง เราสามารถปรับได้ อยากขาวอยากดำก็ตรงนี้ได้อยู่ แล้วสามารถมาดึงตรงนี้ได้อีกว่าแบบให้มันชัดขึ้นไหม หรือว่าเข้มขึ้นไหมใด
ระหว่างที่พี่ไอแต่งรูปอะ
ๆ ใช่ ก็คือคนอื่นได้รูปใช่ปะ
ตากล้องของเราก็คือ
เอ้า ไม่เป็นนะหรอ สุลต่านนะ <laughs> นี่ทุกคนตอนนี้เราได้แบบ ประมาณนี้มาจะมีความแบบเข้มขึ้นและโทนสีจะแบบแดงขึ้นก่ำขึ้นนะคะ ถ้าใครชอบก็แต่งมูดนี้ตามได้นะคะ หรือชอบแบบไหนก็ปรับตามใจชอบได้เลย อาจจะสั่งเป็นอันนี้เป็นชาพีชนะคะ จะมีพีชอยู่ข้างในด้วย เดี๋ยวเทให้ดูน้องจะแบบวุบขึ้นมา อันนี้เป็นพิซซ่า chicken and chili นะจ๊ะ นี่เห็นทันปะ
ทันทัน
เหมือนคนไม่เคยกิน
ตุรกีเป็นยังไงเราไม่เคยไป
มันหอมพีชเลยคือแบบกลิ่นพีชเลยก็จะมีความหวานพีชก็คือรสพีชเลยเอาจริงๆคือถ้าใครชอบพีชน่าจะชอบหรือว่าใครชอบหวาน คือถ้าสมมติคนที่กินชาธรรมดาจืดๆมาแล้วมากินเนี้ยคือแบบจะคนละรสก็เหมาะกับคนแบบหวานหรือพีชแต่กลิ่นแบบหอมอะหอมอะเออ เออ บอกแล้วอย่าถ่ายรูปนานอย่าถ่ายรูปนาน คนแบบถ่ายอ่ะ อืมอร่อย
อร่อยจริง
อร่อยจริง แป้งมันนุ่มอ่ะ
ชีสเขาดีอ่ะ
อธิบายออกมาได้ไงได้บ้าง
คือชีสมันมีความละมุนอ่ะมันเหมือนแบบชีสที่มาจากแบบ นมวัวที่ดีอ่ะ
เฮ้ย มันมีหลักการอ่ะ อ้าวเหรอ ไม่แต่มันอร่อยจริง มันอร่อยจริงมันอร่อยจริงกินเยอะเลยอ่ะ อันนี้เป็นบราวนี่นะคะ นี่น่าจะไอติมช็อกโกแลตกับบราวนี่ เรามาชิมบราวนี่ บราวนี่ไม่หวาน หมายถึงแบบว่าหวานแต่แบบไม่ได้หวานมาก คือเนี่ยเลยอ่ะ อร่อย สำหรับใครที่อยากมานะคะ ตุรกีในกรุงเทพแบบว่าไม่ต้องบินนั่งเครื่องใดๆก็เหมือนอยู่ตุรกีได้นะคะ ที่นี่เลย Agrabah Cafe นะคะ อยู่สุขุมวิทซอย เก้าสิบเจ็ด นะคะ ก็คือถ้าสมมติเลี้ยวเข้าซอยตรงมาเรื่อยๆจะเจอร้านเลยอยู่ซ้ายมือนะจ๊ะ ไม่ไม่ไกลจาก บี ที เอส บางจาก ลง บี ที เอส บางจากมาทางออกหนึ่งนะคะ แล้วก็วนซ้าย วนซ้ายเสร็จแล้วมองเห็นเซเว่นปุ๊บเดินตามไปเซเว่นเพราะว่าพี่กิ๊กลองมาแล้วนะคะ เดินไปตามเซเว่นเสร็จแล้วเราก็จะเจอปากซอยใช่ไหมพอเราเข้ามาปั๊บเจอร้านเลยนะจ๊ะ ก่อนมาถึงกดกริ่งก่อน ตอนแรกเราจะสับสนว่าใช่หรือเปล่า แต่ความจริงก็คือร้านอยู่ข้างในค่ะ เดินทะลุเข้ามาได้เลย กดกริ่งก่อน ทุกอย่างโอเคแบบพร็อพเพิบมีให้ แค่แบบแต่งตัวมาก็พอ อ๋ออาหารอร่อยอร่อยจริง อร่อยจริงต้องสั่งนะ อะไรนะ chicken and chili อันนี้อร่อย สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วสุดท้ายกดติดตามด้วยช่องทางอยู่ข้างบนทั้งหมดเลยฝากด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปกินต่อแล้วค่ะ ถ่ายรูปเราถ่ายเสร็จแล้วเรากินต่อแล้วกันค่ะ บ๊ายบาย เคยเล่นเนี่ยปะ <laughs> กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งมีกี่ลูกเคยเล่นปะ
เคยกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งไม่กี่ลูก
อ่ะ พี่ตูน กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งมีกี่ลูก
A few moments later.
หลายลูกอ่ะ
<laughs> มีเจ็ดลูก
ทำไมอ่ะ
ไม่บอกเกมนี้มันเฉลยไม่ได้ เราไปฝึกเล่นนะอะ กุ้งกิ้งกี่ลูก
ลูกเดียว
เราคิดนานสี่ลูก <laughs> โอเคเข้าเรื่องต่อ
ติดตามคอนเทนต์ lifestyle และเทรนด์ beauty ใหม่ ๆ ได้ที่ Channel CHNY บอกเลยนะคะ เรื่องความสวยความงาม เราไม่มีห่วง เราไม่มีกั๊ก ปล่อยให้ทุกคนแบบจัดเต็ม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย